บุรีพ้นออกแล้วลมทางก็เลยหาย เสียดายเด้ความรักอยากสุบเอาคืนใด หายไปเลื่อนไปจอย ไปวอยวอยบ่ได้กลิ่นเปรียบคือความรักสิ้นบ่คืนคงดอกอวยหลัง นางสูบแล้วสูบเล่าอย่าม้วนเก่าเกือบจำมือ สั่งมาคือความรักเปรียบใส่ยา มวน นาน สวัสดีครับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านสุขุสุขคนครับ เมื่อเจอปัญหาหมดปัญญานั่งอุราวันไหว พยุงหัวใจอันที่โทมเหลือที่ หมดวางนั่งดูบุหรี่เหมือนคนไม่มีดวงกระจิตกระใจ แทบลืมหายใจน้อคนยากคนที่จากคงไม่รู้ช้ำแค่ไหน สิ่งผมรักแย่งของผมไปทำไม สงสารใจเถิดน้อทรมานวันบุหรี่ลอยเลือนเหมือนความรัก คิดไว้นักเมื่อเราจุดไฟเผาผลาญวันไฟรักรองอยู่ก็ไม่นานรักหวานหวานก็มาคมเพราะลมลวง มาถึงช่วงถึงความประชัยได้คิดพอความเก่ามาถึงช่วงถึงความประชัยได้คิดพอความเก่าที่หลายเที่ยเบาๆจำมันใส่ใจความคิดไว้สุบุรีปีนี้ตีนิสัยมานานคิดเศร้าหลายครั้งเลยผิดหวังเสียผู้หญิงคนนี้เคยสุบยาดีๆก็สิเปิดสีนายความหายจากแล้วยาก็ต้องปล่อยไหล ตั้งใจสุดท้ายแต่สิ่งที่หมายก็ยังมา ไกลห่างคิดไปปวดหัวใจไม่สางยังมาแยกทางนับประสาอะไร วันบุรีเป็นพิษ ยาเสพติดไรอยู่เพียงไหน อย่าเป็นมารพรานหัวใจ เจ้าจงไกลพร้อมรักลาคนบุรี มวลสุดท้ายพอทิ้งไป ตัดปัญหาแฟนเลิกเรา เราเลิกยา เมื่อ ลาเหมือนควันจาง คือคนละมันเหลือเพียงลาง คือคนละมันเหลือเพียงลาง ใจเลือดล่างคิดพ่อความมวลบุรีเบื่อควรเหลือคนนิดน้อย ใจคอยแห่งพะวงนังสงงนอกคนผิดหวังเหลือความหลังฝังใจไว้ มาคือควันไฟ ที่จางแล้ว ครับขอกราบสวัสดีครับพี่น้องที่รับชมอยู่ทางบ้านสุขุสุคนนะครับโอ้ยพี่น้องเอ้ย
ห้องเฮ็ดหยังค่ะ
ฮะ
คือว่าโห้ยเจ็บท้องติค่ะหัวหน้า
บอ
ตี
คิดฮอดพี่คิดฮอดน้อง
โอ้ด้วยความ
เออ
ที่แรก
หักความคิดถึงก็เลยห้องโอ้ยโอ้ย
ที่แรกตั้งใจว่าสิเห็นหน้าพี่หน้าน้องอยู่หน้าเวทีเสด็จมือนี่
อืม บัดนี้เลยบ่เห็นซ้ำ
บัดนี้ก็ซ่องหาทางใดก็บ่เห็นหน้าพี่หน้าน้องก็เลยโอ้ยคิดฮอดพี่น้องเด้น่ะนะ
ค่ะ อืมจังสี่ล่ะพี่น้องรักษามาตรการซอยกันจักหน่อย ที่แรกก็ว่าเสพี่น้องเขามาอยู่บัตรที่สองก็เลยบ่ให้เขามาซ้ำ
แม่นละค่ะเหตุการณ์บ้านเมืองไปยังสี่เนาะเอฟออน
ค่าค่ายังบัดที่สองค่ายัง
บัตรที่สองค่าเพิ่นผลละ
เหตุการณ์บ้านเมืองไปยังเสียค่ะ พี่น้องขาข่าวใจสู้คู่สู้คนเนาะเพิ่นบ่ให้เข้าคือกันมิแต่ครอบครัวระเบียบวาทะศิลป์แม่นบ่ค่ะพ่อ
ครับ ครับเพิ่นเป็นห่วง
เอาเทน
ฮะ
คือว่าเพิ่นบ่ให้เขา
เป็นหยัง
กูกับมึงคือหลุดเข้ามาได้สนะ
เฮานั่นบอกเฮาเป็นตัวยึดโค้งเหล็กวงระเบียบอยู่แล้ว
เอี้ย
เออ
ยึดกับยึดแต่มึงแล้วผู้ใดสิยึดนะมึงอยู่ห่ะ
มึงสิไปใส่ได้กูบอกเด้อนี่ท่วมหัวปะนี่
ครับพอดีทางสาธารณสุขเพิ่นเป็นห่วงจาก
ค่ะ
อ่าเป็นห่วงลูกๆทีมงานระเบียบวาทะศิลป์เฮานี่ล่ะ
ค่ะ
ครับที่แรกเพิ่นก็หนักใจนำว่าถ้าหากว่าพี่น้องมาต่างบ้านต่างเมืองก็บ่รู้ว่าผู้ใดผ่านไปหม่องใดมาหม่องใดแน่ครับเพราะว่าแต่ว่าของเฮานี่พี่น้องเพิ่นก็ทางสาธารณสุขเพิ่นก็มาตรวจให้
แมนค่ะ
อ่ามาตรวจวันที่ยี่สิบแปดเนาะแล้วก็เมื่อวานก็มาตรวจอีก
ค่ะ ค่ะแง่สู้มือค่ะ
ครับเพิ่นก็เลยห่วงความปลอดภัยถ้าหากว่าอ่ามันเกิดหยังขึ้นเฮาก็สิบ่สามารถทำการแสดงอีกต่อไปได้
แมนค่ะพี่น้อง
อย่างน้อยเพิ่นก็อนุญาตเฮาได้ทำกลุ่มปิดอยู่บ้านก็ต้องขอกราบขอบพระคุณไปยังทางสาธารณสุขจังหวัดนะครับที่อ่ายังให้ความหักความเมตตาสงสารกับลูกๆทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ให้ทำมาหากินในบ้านได้
แม่ละค่ะพ่อ
ค่ะ
ครับฉะนั้นจังใดก็ขอบคุณสำหรับพี่ๆน้องๆนะครับที่รับชมอยู่ทางบ้านในตอนนี้นะครับคนที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรครับตอนนี้ก็ยังซื้อท่านเด้อพี่น้องเด้อ
แมนค่ะพี่น้องอ่ะตอนนี้พี่น้องเขามาแล้วพี่น้องบ่ต้องแปลกใจเด้อเอ้าบ่ได้ซื้อบัตรคือได้เขาเบิ้งดีแต่ว่าบ่ อันนี้บ่แม่นการขึ้นกำไรเด้อพี่น้อง
อันนี้กลุ่มเปิด
โปรโมชั่นล้วนๆ
เออ
เออเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ้งก่อนนี่ตอนแรกเอาออกมาล่อก่อนนี่นี่ซุมมื้อนี่ยืนสไลด์เซเล่อยู่นี่ ออกมาหลอกล่อคนซะก่อน
เอ้าเป็นไผล่ะเขาเจ้าถามหาแล้วคนเบิ่งจะไป
ฮะ
ลองแนะนำตัวไปเรื่อยๆดูผู้ใดเนี่ย
อันแนะนำตัวแนะนำตัวละ เอามาจากทางพุ่นโอ้ยกูเลยสิได้ยางดูอีกเด้บัดนี้
เออ เออยางจังน้อยได้สิจอยโอ้ยเนาะ
เขาเกิดปียางอยู่แล้ว
ค่ะ
ยาง
เอามาจากทางพี่ก่อนนะพี่น้องเนาะ
เออ
แนะนำตัวเบ้าเป็นบ่ เออเบ้าเป็น
สวัสดีครับพระเอกหนุ่มน้อยดาวรุ่งกุ้งธินกรครับ
สวัสดีครับผมแพทพิรพัฒน์ระเบียบวาทะศิลป์นะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สมไม้น้อยดวงเจริญค่ะ
บ่แมน
สวัสดีครับมาวินวงศกรครับ
บ่แมน
โอ้อายใหญ่มูมาวินวงศกร
สวัสดีครับจักรพันธ์ลำเพื่อนระเบียบวาทะศิลป์ครับ
ค่ะมาคือเก่าหันละ
สวัสดีครับผมเพลงวอลลัมเสียงออนท็อปนรากรครับ
น้อยๆจะได้มาขนโดกแต่บากันนี่
ใกล้ห่างห้างมาหลาย
สวัสดีครับผมเต้าหยองยุคคนเดช
นั่นลืมหอดซื้อเจ้าของได้บักกันนี่โดน เอาไหม
เออ
สวัสดีครับเต้าหยองยุคคนเดชปัดชิมครับระเบียบวาทะศิลป์ครับ
อ๋อโอ้ย
จังสี่เราไปทวงว่าขนหลายก็เลยตกขมา
แม่รุ่น
เดี๋ยว สวัสดีครับผมบาวเต็งเรียกคุมวัดครับผมลูกสาวเจซีครับ
เอาละกูถามข่าวแม่มึงเนี่ย
ถามว่าจังไหน
ก็บอกแม่
ผมมาจังไหนสีมาอยู่
มาอยู่
มา
มึงหูบ่ว่าเกิดอีหยังขึ้น
เกิดอีหยังละบัด
อีโบดเขียดว่าบ่ได้มาเต้นน้ำมู
บ่ได้มาเต้น
เออ
เป็นหยังบัดนี่
จุดเฮียนเลยอีโบดอ่ะ
เดี๋ยวมึงจะถามเรื่องเมซี่เดี๋ยวนี้
เป็นหยัง
ถามมันเนี่ยมันไปวัดกับอันหมาอยู่หน้าบ้านเนี่ย
กูบอกว่าอย่าเกียงเอาพูดต่อมาร
ถความหมู่บ้าน
สวัสดีครับผู้สืบสานงานศิลป์ครับหนึ่งดินเศรษฐวิทย์ระเบียบวาทะศิลป์ครับ
ค่ะเสียงรอให้เนาะแต่ว่ารับตาฟังกันด้วยพี่น้อง
เป็นหยังเขาวางสั้น
อะ
เป็นหยัง
เขาจะว่าไว้รุ่นเอามาทางนี้ค่ะบัดนี้ทางนางเอก
เออเอา
เออเจ้าก้อนหันละเจ้
เอาก็เห็นยางไปทางพุ่นเนาะ
เอาบอมเอากันยืนนำนักกะสิบังเจ้าตะนอกกันลบมาจากน้อย
บ้าแบบผู้ชายมันคือไก่ชิดจ้อฮอดหนาเขาพุ่นเนาะ
ว่าเป็นหยังพ่อไก่ที่สนิทเหมือนแฟนผู้ชายอยู่แล้ว
จังสีแหละค่ะผู้หญิงมันลูกแม่น้อย
เออ
สวัสดีค่ะส้มเช้งอรุโนไทยระเบียบวาทะศิลป์ค่ะ
ค่ะมาคือเก่าค่ะไปใส่บ่ได้ดอก
สวัสดีค่ะน้องแตวสุกัญญาระเบียบวาทะศิลป์ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องแบมกิษณีระเบียบวาทะศิลป์ค่ะ
โอ้ยบอกงานโดดเสียงกันเลยมาเซ็กซี่แทหนู
โอ้ยแต่ก็ปีใหม่เราก็ได้เศร้าอยู่
ตี้
บ่ค่อยพักผ่อนเด้อ
สวัสดีค่ะน้องเบนชลดาระเบียบวาทะศิลป์ค่ะ
ขี้นิกได้แต่งหน้าให้ลูกมือนี่
พี่นิกโทนค่ะ
อุ้ยตาจะได้มาเหลี่ยมคือสากไม้วงเฮ้าแท้มึงอย่าหลับดูหลักกูยันตากล้องตาบอดเอาแนะนำค่ะ
สวัสดีค่ะน้องจุ๋มชานิดาระเบียบวาทะศิลป์ค่ะ
ค่ะฝากไว้น้ำแนกกันแล้วกันครับพี่น้องนี่คือหน้าคือตาของศิลปินสุภูเจ้าโคตรขึ้นบ่ท่านในเมิดเด้
แมนค่ะ
เออ
ทางหลังอยู่อาญะอยู่หลาย
จะใส่คำว่าอาญาอี
เป็นหยังเขาวางสั้น
มันดูบ่สุภาพ
เอาใส่เขาว่าจังไหนสั้น
เลี้ยงสวยรวยใส่ลายเอาแนะนำอยู่บ่ค่ะผู้นี่
ฮะ
แนะนำจากหน่อยในยานพี่น้องลืม
บ่
เทนบ่แนะนำบ่ได้เด้
เออ
ไปยกหนามาใหม่
ไปยกหน้ามามึงว่ามีหลักฐานแล้วไปย้อมสีผมเอาเห็นบ่นี่แล้วไปย้อมสีผมงานนี่โดยเฉพาะ
อันนี้ไม่แท้
มึงสังเกตว่าดี
ครับกะขอกราบสวัสดีครับพี่น้องผู้มีพระคุณทุกๆคนนะครับ ผมกับผู้เก่านั่นแหละครับ เอกภักดีนะครับ ผู้บริหารทีมงานระเบียบวาทะศิลป์พาลูกพาเต่าหาอยู่หากินมื้อนี้ไปออกโอ้ได้หลายงานอยู่ปีนี้เนาะปีนี้ออกได้ตั้งว่าสิบพอถึงสิบบ่
ค่ะ อย่าว่าหลายงานต่อป้าป๋า
เจ็ดงานมื้อนี้ล่ะ
ท่านได้ค่าถุงน่องขึ้นอยู่เดี๋ยวนี้ มีแต่สั่งเอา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 ล่ะเบิ่งงานว่าสั่น
เอาเดี๋ยวพี่น้องเพิ่นกะสีขึ้นนะฮะล่ะแม่ครับอ่าด้วยความหักความเป็นห่วงและความเมตตาครับก็ต้องขอบคุณไปยังพี่ๆน้องๆนะครับ
ค่ะ
ที่ให้การสนับสนุนบัตรหลายๆใบนะครับ บางคนบางคนผู้เดียวสิบบัตรก็มี
แม่นครับ
บางคนร้อยบัตรก็มี
ค่ะขอบคุณพี่น้อง
ห้าร้อยบัตรก็มีนะครับ บางคนอ่าร่วมกลุ่มมาเป็นพันใบก็มีนะครับ
ค่ะ
เพื่ออยากให้ลูกๆของทีมงานระเบียบวาทะศิลป์เนี่ยได้มีรายได้
ค่ะ
ครับฉะนั้นก็ต้องกราบขอบคุณหลาย ๆ โดยเฉพาะตอนนี้นะครับ คุณแม่อ่าพวกแม่ๆต่างแดนของเต้าหยองตอนนี้นะครับ ร่วมกลุ่มร่วมกลุ่มเพื่อสิหาทุนซื้ออาหารเลี้ยงดูลูกๆทีมงานระเบียบวาทะศิลป์
โอ้
ร้อยกว่าชีวิตอยู่ในตอนนี้นะครับ
ขอบคุณแม่หลาย ๆเด้อค่ะเด้อ
โอน
พอดีละอีแม่จากต่างแดนมาเขาจะได้เปลี่ยนแนวกินได้เท่น
เอ้ยซุมือได้นักกินอย่างซุมือ
แกงบักเขียใส่โค้งไก่
อันได้นักกินไหมเด้
แนวกินไม่กะแกงไก่ใส่บักเขีย
กันเก้าหละ
ครับอ่าเพิ่นมื้อนี้คุยกับพ่อแล้ว
ค่ะ
จนกลัวว่าลูกๆทีมงานระเบียบวาทะศิลป์สิออกทำการแสดงได้ เพิ่นสิให้ทุนเฮาอาทิตย์ละ ห้าพัน
ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องอยู่ทางบ้านกับปรบมือสวดๆให้กับผู้ที่มีเมตตากับทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ในเด้อพี่น้องเด้อ
ขอบคุณหลายๆ ครับ ครับขอบคุณไปยังคุณแม่อ่าแม่แม่ต่างแดนของเต้าหยองสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อและก็คงสิมีอีกหลายหลายบ้านนะครับตอนนี้อ่าเพิ่นกำลังร่วมกลุ่มกันอยู่บ่ว่าจะเป็นบ้านคอนวอยบ้านพระเอกบ้านนางเอกสุขุสุคนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าเพื่อให้ระเบียบศิลป์นี้อ่ายังดำรงคงอยู่สร้างสรรค์ผลงานครับ ถึงสิออกทำการแสดงบ่ได้ต่อไปพี่น้องก็สิเห็นในรูปแบบกลุ่มปิดคือเก่า
ค่ะ
ครับต่อไปก็สิเป็นในรูปแบบสตูเนาะบัดนี้เนาะ
สิเฮ็ดแบบสลับซับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องรูปแบบงานโชว์นะคะ คู่กับที่ให้ยั่งอยู่หนีบ่ให้ไปใส่
ครับ
เอออยู่นับกันเมดสุผู้สุคนเด้การแสดงกสิปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าสิออกงานได้พุ่นละพี่น้อง
ครับผมก็ลองเบิ่งเพิ่นขอ สิบสี่ มือคันเลย สิบสี่ มือก็คงสิเป็น สิบห้า มือเนาะ
ค่ะกะทิแม่นังสันล่ะค่ะ แล้วนี่ขอเข้ามาโดนล่ะค่ะ เข้าสามปีละค่ะเดี๋ยวนี้อยู่บ้าน